เฮ้พวกนายอ่ะกด sub กันหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้กดอ่ะ ก็ทำตามนี้เลย กดไป แล้วกดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะวันเนี้ยฉันจะไปนอนข้างหลังพวกนายยังไงเล่า
ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้ว Sunlala Channel แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map One Piece Game โอ้โห ซึ่งพี่ไม่ได้แตะนานมาก แทบจะไม่ได้ทำคลิปเลยช่วงนี้ โคตรนานเคระหว่างที่เราไม่อยู่ก็เกิดการอัปเดตค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเกิน อัปเดตเหมือนเกมจะปิดพรุ่งนี้ โอ้โห โอเค ซึ่งตามปกคลิปเลยพี่จะมาสอนทำ Phoenix V2 ซึ่งน้องๆเห็นเลยไหมตรงคีย์ลัดอ่ะ พี่ก็ได้มันมาแล้ว การที่เราจะทำ Phoenix V2 เนี่ยเราก็ต้องไปตีมาโก้นั่นเอง ซึ่งมาโก้นี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาเกาะนี้เป็นเกาะหลักแล้วกันนะ แล้วก็อยู่หลังเกาะเลยนี่วินตรงนี้ต้นใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ๆเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นก็บินไป โอเคเกาะมันก็จะรูปร่างประมาณนี้แต่อย่าเพิ่งไปตีมันนะ ให้มาทำการ set spawn ก่อน โอเค อยู่ด้านล่าง หรือจะรับ quest ด้วยก็ได้นะ โอเค set ดิ โอเค แล้วก็รับ quest เลย 2.7 ล้าน บ้าไปแล้ว quest ละ 2.7 ล้าน ซึ่งรับไปเลย ได้เงิน ก็อันนี้พี่จะไม่ตีนะ เพราะว่าพี่ตีจนเหนื่อยแล้วเอาง่ายๆตีนานจัดเลยโอ้โหมันได้ยากยากดวงไม่ดีก็อย่างเงี้ย โอเค นี่ตัวมาโก้มันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมจะอยู่ตรงนี้เลย ค่าหัวเท่าไหร่เนี่ย 100,000 ซึ่ง scroll ของ Phoenix V2 นี่ก็ drop อัตรา drop ก็ 5% ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แต่ทำไมพี่แบบตีโคตรนานกว่าจะได้ ก็ได้แล้วไม่พูดมากก็ลองใช้เลยแล้วกัน โบะเขาให้ เปลี่ยนแล้วเห็นไหมโอเค skill ก็จะเปลี่ยนเลยว้าววะเรื่องการที่เรามีผล Phoenix แล้วมาตีหรือว่าไม่มีตีแล้วมันจะได้ อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม่ต้องใช้ผล Phoenix มันก็สามารถได้หรือเปล่า หรือว่าต้องใช้ผล Phoenix มาตีถึงจะได้ อันนี้ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆ โอเค มารีวิว skill แรกกันเลยดีกว่า skill แรกเป็นยังไงวะเนี่ย อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา skill Q skill แรก ปล่อยไปโอ้ skill โคตรสวย สวยชิบหาย สวยมาก เดี๋ยวเราไปลองกับมอนเอ้ย เอ้าไม่ skill E ไม่ใช่ skill บินแล้วนี่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยสวยว่ะแต่ skill Q ว่ะสวยดี แล้วเหมือนมันจะทำ damage รัวๆด้วยมั้งเนี่ย โอ้โห เจ๋งว่ะ skill E เหมือนเป็นการพุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็ปั่น เฮ้ย เท่ เท่เกิน ส่วน skill R เป็น Healing Flame เหรอ อ๋อ น่าจะเป็นการ heal แน่ น่าจะ heal แน่ เดี๋ยวลองเลือดลดก่อน อ่ะเดี๋ยวรอโห passive ก็ยังอยู่ skill F เอายังสวยอะให้ตายเถอะยังสวยอะ เชดสวยจัด เฮ้ยมันทำดีเนี่ยให้ตายเถอะ hybrid skill F เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอเคเราบินข้ามเข้าเกาะนี้ก่อนดีกว่า ปึ๊บ skill F กด F อีกทีเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะแล้วก็ skill สุดท้าย skill T เป็น full form อย่างนั้นนะ บุบโอ้โห คุ้นๆนะเนี่ยไอ้เหี้ยคุ้นจัดเลยโมเดลเนี่ย โอ้ยังสวยอ่ะ สวยจัดอยากรู้ว่า skill มันจะเปลี่ยนว่าเวลาแปลงเป็น full form เงี้ย Q โอ้ ไม่เห็น damage เลย แต่บินโอ้แต่รู้สึกว่าบินมันบินเร็วหรือบินช้าวะเนี่ย มันดูบินช้าๆอย่างไรก็ไม่รู้ ทำไมไปบินไปตรงนู้นดีกว่า โอ้บินช้า สวยดีอะสวยมาก สวยสวยเลยสวยเลยชอบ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  เอา skill damage เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห800แล้วก็8888ซึ่ง stat ตอนนี้พี่ยังค่อนข้างที่จะ noob อยู่เลยนะเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เนี่ยค่อนข้างที่จะยัง noob อยู่เลย เดี๋ยวพี่ไปปั๊มดีกว่า แต่ว่า skill ค่อนข้างจะแรงคือ damage แรกเป็น damage 800ใช่ไหม แหม800แล้วก็88888โหเจ๋งว่ะแล้ว skill E เปลี่ยนไหม โอ้ เชดเค เจ๋งจัด แต่ว่า อย่างนี้มันก็มีแค่2 skill สิเป็น skill damage มี E กับ Q อ่ะ มีแค่นี้ โอ้โหมันจบแล้วซาร่า มี2 skill แต่มันก็เหมือน V1 เลยดิมันก็มี2 skill ที่แบบ ตีไกลๆได้ ก็ประมาณนี้แหละมั้งกับ Phoenix V2 ซึ่งถามว่า มันดีไหมอ่ะก็มันก็ พูดตามตรงมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามี skill ตีไกลแค่ skill เดียวเอง skill เนี้ย skill Q เนี่ยดูดิ เนี่ยแค่เนี้ย ส่วน skill อื่นก็อาจจะต้องไปใกล้ๆหน่อยอ่ะ อุ้ย อาจจะต้องใกล้ๆหน่อยแต่บินโฉบโฉบก็ได้ บินโฉบเงี้ย ค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ย mana จะหมด ซึ่งเราแปลงร่างมันก็ mana มันก็จะลดไปเรื่อยๆเห็นไหมลดไปเรื่อยๆเลย สำหรับใครที่แบบว่า mana มันเยอะแล้วมันเลยไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่แบบเพิ่งเล่นใหม่ mana ยังน้อยๆอยู่หูไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เลยเพราะมันกิน mana อยู่ แต่ละ skill เวลาใส่ skill ก็กิน mana เห็นไหม มานาหมดปุ๊บคืนล่างปั๊บแน่นอน โอเคแล้ว เปลี่ยนกลับไปเป็นมนุษย์เหมือนเดิมฮัลโหลกลับไปเป็นมนุษย์เอ้าเฮ้ย what the fuck บักไปแล้วเอ้ย เฮ้ยกลับร่างไม่ได้ ฮัลโหล เอากลับร่างไม่ได้ เอาเกมโอ้โห อะไรเนี่ย เอาบั๊กใช่ไหมเนี่ย เอาอะไรวะ โอ้กลับร่างไม่ได้ ต้องรอมานาหมดสมั้ง เอ้ากลับร่างไม่ได้เฉยเลย อะไรล่ะเนี่ย โอ้เฮ้ยแต่ว่ามันลดที ละหนึ่งนะเนี่ย เฮ้ย บั๊กหรือเปล่าหรืออะไร เฮ้ยหรือมันลดทีละหนึ่งอยู่แล้วเอ้างงไปหมดแล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว set spawn ได้ไหม เป็นนกแล้ว set spawn ได้ไหม เซตได้ หลีแม่งนี่ อะไร <laughs> บั๊กเฉย นี่แหละ Phoenix V2 ซึ่ง บอกตามตรงเลยว่า มันมีประโยชน์ไหมก็ มันเท่อะอย่างแรกเลยคือมันเท่อย่างที่สองคือใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่าอันนี้ ก็แล้วแต่น้องๆตัดสินใจกันเลยนะ พี่ว่า skill มันยังไม่ค่อยดีอ่ะ เพราะว่ามันมี skill ตีไกลแค่ skill เดียวหรือว่ามันแรงวะหรือว่า stat พี่มันกากเองมันเลยแบบมันเลยดูไม่ดีโอเคถ้าเกิดแบบมันดีหรือยังไงอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。